Hello YouTube สบายดีหมู่เพื่อน มื้อนี้สิมารีวิวกระโจมมือกับพานท้าย Remington แปดเจ็ดศูนย์เนาะสั่งจากคุณพี่ชะโอดเนาะ จังหวัดปทุมธานี เพิ่งได้รับของมื้อนี้นะครับเครื่องมื้อนี้เนาะ เป็นไม้ประดู่งามๆเนาะ เพิ่นเฮ็ดให้ อันนี้ก็กันกันหมื่นตะบิด สั่งแกซาไปเนาะว่าอยากเฮ็ดเป็นแบบ น้ำเตยนะแต่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ก็งามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ แหวกแนวดี งามมาเลย ตัวจริงงามกว่าในรูปเพิ่นถ่ายมาให้เบิ่งอีกเนาะ นี่พันนี่ก็คือพานท้าย ข้อยสิไปเปลี่ยนตัวของเก่าข้อยสิมันเป็นพลาสติกเนาะ เปลี่ยนใส่เป็นไม้โอ้คงชิเต้น่าดู ขอบคุณครับพี่คุณพี่ชะโอดเนาะ จังหวัดปทุมธานีเคยสั่งเครื่องน้ำเพิ่นหลายเถื่อละ ชุดก่อนกับประกับไม้เนาะสั่งน้ำเพิ่น ก็บ่มีผิดหวังเนาะ ให้เครดิตเพิ่นเต็มๆเลยเนาะเจ้านี่เนาะ คุณพี่ชะโอดจังหวัดปทุมธานีเฮ็ดเกี่ยวกับอัน ประกับ ไม้ประกับอย่างด้ามปืนนี่นะ ขึ้นชื่อแล้วแหละ ให้เครดิตเพิ่นเต็มๆเนาะบ่เคยโกง สั่งเธอได้ได้เธอนั่นส่งมาถึงลาวเนาะ บ่มีผิดพลาดบ่มีพลาด งามหลายงามหลาย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีแต่เท่านี้แล้ว มารีวิว ได้ของเล่นใหม่มาอีกแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย.